สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดบ้านสวนฝ้ายตำบลสำโรงอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษมาเบิงหนังกลางแปลงครับบุญกฐินเพิ่นครับฝนตกห้ามครับนี่ ฝนตกห้ามบุญกฐินเพิ่นเนาะ มื้อนี้วันที่1พฤศจิกายนครับนี่จอดรถไว้นะครับ ไฟประดับเดี๋ยวไปเบิงบรรยากาศข้างในเนาะ เข้ามาก็เห็นจอเลยครับนู้นจอ ขวัญใจเด็กหน่อยครับสปริงบอร์ด นั่นจอหนังครับ พรเจริญภาพยนตร์นะครับหนังอุทุมพรพิสัยมือว่านพ่ออยู่บ้านโดดมื้อนี้มาพ่ออยู่บ้านสวนฝ้ายนะครับเนาะบุกเพิ่นลงไว้หลายมือแล้วครับนี่โอ้วัดบ้านสวนฝ้ายเป็นครั้งแรกที่ได้มาเลยครับเคยผ่านซื่อๆแต่ว่าบ่เคยเข้ามาในวัดเพิ่นจักเทื่อ นะครับกว้างขวางดีครับนี่ อุโบสถเพิ่นนะครับเนาะ สวยงามครับ บรรยากาศนะครับเนาะยังติดตั้งอุปกรณ์อยู่ฝนกระตกค่ำ นี่ครับพรเจริญภาพยนตร์จอ 10 เมตรนะครับอุทุมพรพิสัยนะครับติดต่อได้ใน เฟซบุ๊กคู่มีก็ได้ครับหรือว่าโทรไป 088 727 1147 นะครับเบอร์โทรเพิ่นนะครับเด้อ พรเจริญภาพยนตร์หนังอุทุมพรพิสัยหนองไม้นะครับฝากไว้นะครับ ท่านผู้ชมนะครับแถวอุทุมพรเมืองจันทน์ห้วยทับทัน นะครับราศี นะครับโพธิสุวรรณบึงบูรนะครับ ในเขตนี้เนาะทีมงานเพิ่นกำลัง ติดตั้งอุปกรณ์อยู่ครับมื้อนี้ก็ทุลักทุเลอยู่ออกมาจากบ้านโดดก็ลวงมาเลยเพิ่นว่าบ่ได้เข้าบ้านนะครับเนาะ กับบรรยากาศติดตั้งอุปกรณ์แรงนี่นะครับเนาะ บุญกฐินบ้านสวนฝ้ายนะครับ จอเพิ่นสวยเด้อครับ จอใหม่นะครับหน่วยใหม่นะครับก็เลยอยากฝากไว้แน่นะครับละอยาก เอาไว้ในแพลตฟอร์มนะเพื่อพี่น้องได้ค้นหานะครับเนาะ เบิ่งทาง Facebook หรือว่า YouTube นะครับหรือว่า TikTok นะครับ เข้าไปค้นพ้อเบอร์โทรก็ผมก็บอกไว้ในคลิปนะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศหนังกลางแปลงนะครับ เพิ่นกำลัง ติดตั้งอุปกรณ์นะครับระวังเครื่อง พวกอิเล็กทรอนิกส์นะครับเนาะ มันชื้นบ่ค่อยได้ในช่วงนี้เนาะครับเนาะ โอ้มีกกโพใหญ่นะครับที่กกโพเก่าแก่แล้วนี่ครับวัดสวนฝ้ายเพิ่นวัดเพิ่นลุ่มลื่นนี่ครับ บรรยากาศรอบๆนี่เป็นทุ่งนาอ้อมหมดเลยนะครับ แยกออกมาจากทางทิศตะวันออกของหมู่บ้านนะครับเนาะบ้านสวนฝ้ายคือบ้านเศรษฐกิจ คือเพิ่นคือมีตลาดนัดโคกระบืออยู่หน้าบ้านนะครับ เพิ่นสิมีอาชีพ คือเป็นนายฮ้อยนะครับค้าวัวค้าควายนะครับหมู่บ้านนี้นะครับเนาะ บอกถึงเรื่องอาชีพ ให้พี่น้องได้เข้าใจในวิถีของ ชุมชนนำนะครับเนาะมาถ่ายคลิปมื้อนี้นะครับเนาะ บรรยากาศ เสียงผู้ใหญ่ประกาศ นี่วัดเพิ่นครับ
งานวันนี้เรา 80% ก็เสร็จสิ้นไป เหลืออีก 20% นะครับสำหรับค่ำคืนนี้
นะครับ
เป็นวันที่
อุโบสถเพิ่นงาม
เป็นคืนที่ 3ที่เราจะเจริญ มนต์สมโภชองค์กฐินหรือว่าสมบูรณ์แบบใน3คืนนะครับตั้งแต่วันที่
ศาลาใหญ่เพิ่นเนาะกล้องกฐินเพิ่นอยู่หั่นครับ เรียกว่าเป็นวีคสุดท้ายแล้วเนาะครับเดี๋ยวก็สิเบิดแล้วครับอีกบ่จักมื้อเนาะมื้อนี้วันที่1วันที่ประมาณวันที่5เนาะครับเนาะลอยกระทงเนาะ เสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศโอ้ได้ฟีลไปอีกแบบหนึ่ง
ในเวลา1 ทุ่ม ตรงเป็นต้นไปนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องเรา อาบน้ำอาบท่า
เพิ่นสิเจริญพระพุทธมนต์ทุ่มหนึ่งเพิ่นว่าผมมาฮอดประมาณ 5:45นะครับตอนนี้
ที่ศาลาการประเรียน วัดบ้านสวนฝ้ายของเรา
นะเสียงผู้ใหญ่ประกาศ
พระคุณท่านนะครับผมสมโภชองค์กฐินเป็นคืนสุดท้ายหรือคืนที่3ที่เรามีความตั้งใจ
ก็ยังดีใจอยู่ได้พี่น้องจ้างหนังมาเนาะ ตอนนี้หนังโพสีหนังอุทุมพรก็เริ่มจ้างที่ขึ้นนะครับเนาะกระแสก็มาอยู่ นะครับ กระแสของหนังกลางแปลงก็ดีขึ้นนะครับเนาะพี่น้องก็รู้จักว่ามันมีหนัง ยังมีหนังกลางแปลงอยู่บ้านเฮาจังซี่นะเพิ่นเริ่มสิทดสอบระบบแล้วครับ ทีมงานเพิ่นสินั่นเพิ่นเช่า ซาวด์เช็คให้ฟังแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ จอเพิ่นกำลังงามนะ10 เมตรนะครับ ก็แต่ว่าหน่วยใหม่แต่ว่าคนเก่าเด้ครับ ประสบการณ์หลาย ครับ ผู้เพิ่นเฮ็ดหนังหน่วยนี้เนาะครับเนาะ ครูหมี คงจะเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเนาะในเขตอุทุมพรพิสัย นะครับ นี่คือบรรยากาศเนาะ ติดตั้งอุปกรณ์นะครับพรเจริญภาพยนตร์นะครับพรเจริญดิจิตอลศรีสะเกษเนาะชื่อเพิ่นนะครับเนาะ นิคมออนทัวร์ก็ฝากไว้อีกหน่วยนะครับเนาะน้องใหม่ เป็นน้องใหม่นะครับในวงการหนังกลางแปลงแต่คนไม่ใหม่ มีประสบการณ์มากมายในการ ถ่ายหนังมาเนาะในการทำหนังมามันเป็นถ่ายหนังนะครับผม โอ้บรรยากาศนะครับเนาะ เพิ่นกำลังดึงจออยู่ครับนี่ความขึ้นได้เพราะว่าฝนมันตกเบิ่งพี่น้อง ต้นเขาก็กำลังเขียวเนาะกฐินนะครับเนาะ ทางพุ่นเป็นบ้านยางเอือดนะครับพุ่น เพิ่นลองเสียงเลยครับ หมู่บ้านเฮาได้เบิ่งการฉายไปแล้วเนาะวันนี้เฮาเบิ่งซาวด์เช็คนะครับลองเสียงนะครับ นั่นอีกช่องหนึงนะครับช่องเฟื่องฟ้า Channel ฝากติดตามเลยนะครับเด้อมีทาง TikTok มีทางYouTube นะครับ แต่ว่ากำลังหัดขายของอยู่ครับเพราะว่า อิหยังก็ เพื่อเพิ่มเติมรายได้ <laughs> นะครับซอยสนับสนุนด้วยครับพอไปเคลียร์พอใน TikTok ก็ฝากไว้แน่เฟื่องฟ้าหรือว่าโคมเฟื่องนะครับใน TikTok นะครับเนาะเป็นแนวสินค้า ตามกระแสนะครับไปเบิ่งใน TikTok เพิ่นได้เนาะเฟื่องฟ้า Channel นะครับผมหรือว่าโคมเฟื่องนะครับ ในช่อง TikTok เฮาได้ฟังเสียงม่วนๆนะครับ จากการลองเสียง เดี๋ยวพาไปเบิ่งด้านหลังจอนะครับ ผมบ่แน่ใจเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ ในซาวด์นะครับ เดี๋ยวผมจะเลาะไปทางหลังจอนะครับ ตอนนี้ผู้จัดการเพิ่นก็กำลังเข้มงวดเข้มข้นนะครับ เพราะว่ามันต้องเร่งเฮ็ดให้มันแล้วก่อนมืดนะครับเนาะ มันสิสะดวกสบายแล้วก็สิได้พักนำเนาะ หนังนะครับ ใส่แรงงานหลายคนอยู่เด้ สี่ห้าคนได้ครับหน่วยนี่ บ่แม่นธรรมดาเด้ บางหน่วยเพิ่น ผมเห็นอยู่เพิ่นเฮ็ดสามคน โอ้ เพิ่นก็เจ๋งของเพิ่นดี นี่เพิ่นเฮ็ดห้าคนนะครับ นี่ด้านหลังของจอนะครับเนาะ พาเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาไปนำโต๊ะนะครับเนาะ นี่ทางระหว่างหมู่บ้านเพิ่น บรรยากาศข้าวเขียวๆนะครับ นี่ ข้าวก็หม่องงามหม่องบ่ปีนี้นะครับ นี่ พู้นเสียงหมอลำซิ่งมาตั้งแต่บ้านยางเอือดนะครับ ทางนี้เนาะ นี่ทางนี้บ้านดู่นะครับ ตำบลสำโรงนะครับ อ้าว อีกหนึ่งบรรยากาศมื้อนี้ มาพบพ้อกับหน่วยพรเจริญภาพยนตร์นะครับ สำหรับมื้อนี้ ฝากไว้อีกหน่วยหนึ่งของศรีสะเกษนะครับ อุทุมพรพิสัยนะครับ เป็นหนังน้องใหม่ แต่ว่าเจ้าของหน่วยบ่แม่นคนใหม่นะครับ เจ้าของหน่วยก็คือครูหมี มีประสบการณ์หลายนะครับ เรื่องการติดตั้ง เรื่องการฉายนะครับ ก็มีประสบการณ์ด้านความรู้เรื่องหนังมาพอสมควร เพราะว่าเป็นคนมักหนังนะครับ หนึ่งบรรยากาศวันนี้ที่นิคมออนทัวร์ พามาชมมื้อนี้หนังกลางแปลง พรเจริญภาพยนตร์ 088 727 1147 ฝากไว้ด้วยอีกหน่วยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ